ชนเผ่าภูไทสะเงย จากเมืองน้ำน้อย อ้อยหนู เมืองเดียนเบียนฟู ประเทศเวียดนาม เมืองนก เมืองวัง และเมืองมหาไชกองแก้ว ของแคว้นสิบสองจุไทในประเทศลาวในปัจจุบัน ได้ชักชวนกันข้ามแม่น้ำโขง มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระเจ้ากรุงสยาม ชาวภูไทที่มาจากเมืองบก เมืองวังในปัจจุบัน อาศัยอยู่ที่อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม และอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ส่วนคนภูไทที่มาจากเมืองมหาไชกองแก้ว ได้เข้าอาศัยในท้องที่บ้านโนนหอม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร และบ้านบัว บ้านท่อน ตำบลสว่าง บ้านพอกใหญ่ บ้านสูงเนิน ตำบลพอกน้อย อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เมื่อชาวผู้ไทยจากเมืองมหาไชกองแก้วได้อพยพเข้ามาในแผ่นดินสยามแล้ว ได้เข้าอาศัยอยู่เมืองสกลทวาปี บริเวณวัดสะพานคำในปัจจุบัน อยู่พักได้ระยะหนึ่งจึงแยกออกเป็นกลุ่มเล็กๆ เดินทางออกจากสกลทวาปี ไปทิศตะวันตกของตัวเมือง มาหยุดมาหยุดพักค้างคืนที่บ้านพานทอง จนรุ่งเช้าจึงเดินทางต่อไปทางทิศตะวันตกจนถึงดอนหญ้าแฟะ ริมฝั่งแม่น้ำอูน หรือว่าบ้านดอนต้นโมงในปัจจุบัน จึงหยุดพักและเห็นว่าทำเลเหมาะสม จึงยึดเป็นพื้นที่ตั้งหมู่บ้าน ใช้ชื่อว่าบ้านดอนหญ้าแฟะ มีลำน้ำอูนอยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้าน เมื่อสมาชิกของหมู่บ้านต่างแยกย้ายไปตั้งครอบครัวที่รอบๆบริเวณดอนหญ้าแฟะ เพื่อเป็นที่ทำการเกษตร จึงทำให้บ้านดอนหญ้าแฟะกลายเป็นหมู่บ้านร้าง แล้วตั้งบ้านใหม่ชื่อว่าบ้านดอนส้มโฮง หรือว่าบ้านพอกใหญ่ในปัจจุบัน ห่างออกไป หนึ่งพันห้าร้อย เมตร เป็นบริเวณที่มีลุ่มน้ำเล็กๆ จึงเรียกว่าบ้านน้อยหัวหน้าหนองหญ้าปอง มีนายมหายศเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน เมื่อมีกฎหมายให้ทุกคนใช้นามสกุลเดียวกันในหมู่บ้าน จึงใช้นามสกุลว่ามหายศ แต่เนื่องจากเจ้าหน้าที่ปกครองเห็นว่าเป็นนามสกุลที่มีความหมายสูงเกินไป จึงเปลี่ยนมาใช้กลยนีทั้งหมู่บ้าน ประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ เนื่องจากบริเวณที่ตั้งของหมู่บ้านน้อยหัวนาหนองยาปอง เป็นที่ลุ่มใกล้หนองน้ำ ในฤดูฝนทำให้บริเวณของหมู่บ้านมีความชื้นแฉะและมีน้ำขังอยู่ทั่วบริเวณของหมู่บ้าน จึงเห็นควรย้ายที่ตั้งใหม่ ในการย้ายครั้งนี้แบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ห้าร้อย เมตร ไปอยู่กับบ้านพอกน้อย ในปัจจุบันคือบ้านพอกกลาง กลุ่มที่สองไปทางทิศตะวันออก ห้าร้อย เมตร ไปอยู่บนดอนกลาง บริเวณที่หน้าชื่อว่าบ้านน้อยหน้าหลอม กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มใหญ่ ไปอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ไปอยู่ในที่ดอนยาวดอนย่าง เรียกชื่อหมู่บ้านว่าบ้านดอนย่าง และมีหนองน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งมีไม้ไผ่ ไม้ไผ่ป่าขึ้นเต็ม เรียกว่าหนองไผ่ในปัจจุบัน ซึ่งบริเวณทางทิศเหนือของหนองไผ่ได้มีผู้มาถางป่าให้เป็นพื้นที่ประมาณหลายเศษเพื่อเป็นที่ทำกินของนายถ้ำแก้วดี นายเนนวรรณวงศ์ และนายกระตึนจันลาวงศ์ หลังจากหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งเป็นหมู่บ้านดอนย่าง จึงได้ถางป่าให้เป็นที่อยู่อาศัย จนมองเห็นบริเวณดอนย่าง เป็นที่ดอน บริเวณเป็นเนินลาดลงไปตามแนวทิศเหนือ ทิศใต้และทิศตะวันตก จึงเรียกชื่อหมู่บ้านใหม่ว่าบ้านสูงเนิน ส่วนบริเวณที่มีต้นไทรย้อยเป็นสถานที่ตั้งของวัดไทรทอง สำหรับพื้นที่ติดแนวเขตวัดไทรทอง ทางทิศใต้เป็นพื้นที่ครอบครองของนายศรี หรือว่านายสีดอน นวลมณี นายศูนย์ จันลาวงศ์ และบริเวณทางเกวียนของนายทอง คำธเนศ ทั้งสามคนก็ได้บริจาคพื้นที่ดังกล่าวให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคี นี่เป็นประวัติพอสังเขปของบ้านสูงเนินสามัคคี ตำบลพอกน้อย อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร สำหรับข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ สำหรับข้อมูลที่มาคือต้องขอขอบคุณอาจารย์จัดมงคลอุ่นศรี สวัสดีครับ